สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีคลิปตอนเช้าน้องอั่งเปาร้องไห้ อันนี้ตอนเลิกเรียนครับบรรยากาศที่โรงเรียนประมาณนี้นะครับ นี่อนุบาลสามนะครับ โตแล้วยังร้องไห้อยู่ อนุบาลสามมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ อนุบาลสามมาแล้วครับผู้ใดนอลากกระเป๋าต้องหน่อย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  ต้องหน่อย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 มาถึงหน่อย แป๊วแวว
ไปแป๊บนึง
สวัสดีครับยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ ไหนดูลูก ขอบคุณครับโอ้
บันบังยักษ์จ้า
ขอบคุณครับ
มา
ประชุมผู้ปกครอง โอเคสวัสดียังครับ สวัสดียังสวัสดีครับ
ทีนี้มีการบ้านไหมน้ำปลาน้องเสือไปให้อ่ะ
โอเค แล้ว ได้กินอะไรไหมครับ กระดุมหลุดนี้ไปทำอะไรมาไปเรียนหนังสือหรือไปนอนที่ไหนมา
นี่มีหนังสือมา
โอเค bye bye
ไอ้นี่ไม่มีรถน้ำเหรอ
มีครับ
อยู่ไหน
อยู่ตรงนู้น bye bye ก่อน bye bye.